พวกเราจากวิชา GE114 โครงการขวดแลกข้าว ขวดพลาสติก เพื่อแลกอาหารสุนัขค่ะ
ขวดพลาสติกล้นโลก ทำให้โลกจะแตก ใครล่ะจะรู้ว่าขวดพลาสติกโง่ๆก็สามารถให้ประโยชน์กับเราได้ ขึ้นเพื่อลดการใช้ขวดพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว ซึ่งมีความสิ้นเปลืองในการใช้พลังงานกระบวนการการผลิตอย่างมหาศาล แถมยังก่อให้เกิดขยะล้นโลก และในการกำจัดขยะแต่ละครั้งต้องใช้พลังงานมากอีกต่างหาก ส่งผลกระทบต่อวิกฤตโลกร้อน
We are one tonight, and we're breathing in the same air. So turn up the love, turn up the love, we're turning up the love.
Turn it up now. Turn it up now.
Pop, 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 pop. Drop low to the LOVE, gotta get mo. So clap your hands, clap, clap your hands. Got nothing but love to give. Turned up, you don't hear me though. Here's a love for your stereo. So clap your hands, clap, clap your hands. Got nothing but love to give.
We are one tonight, and we're breathing in the same air. So turn up the love, turn up the love, we're turning up the love. We are one tonight, and we're breathing in the same air. So turn up the love, turn up the love, we're turning up the love.
Turn it up now.
Hey, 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 hey. Now turn me up a little. Change, change,
Funk Dog exclusive.
change. Now turn me up a little. Bum, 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 bum. Now turn me up a Bam, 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 bam. It's like, give me that hand clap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 . Now Rick James with it, give me that hand clap, give me that hand clap, give me that hand clap.
One for the money, two for the show. Clap your hands if you got a bankroll. One for the money, two for the show. Clap your hands if your money don't fold. Let me get that hand clap. Let me get that hand clap, clap. They pull me out the club 'cause I ain't know how to act. But I ain't really tripping, we finna sneak through the back. And I got something like a grenade for them haters who wanna jack. Here we go, me and my clique. Yeah, I'm shining like a light. I got them diamonds on my wrist. Let me get a hand clap, hand clap. Lil' mama breath stink, so I told her bag back. And pay me some water so I can roll harder. Slam on a hater like my name Vince Carter. They looking at me crazy 'cause I'm
โอ้ยขอบคุณค่ะ ทำบุญร่วมกันนะคะ
ไปนั่งนู่นน่ะเคยมีเด็กบอกนะคะขอนั่งนะคะ
สมาชิกจากในกลุ่มก็ร่วมบริจาคเหมือนกันนะคะ
และตอนนี้เราก็ได้จำนวนเงินที่สามารถจะนำไปซื้ออาหารหมานะคะที่ตรงของป้าบัวค่ะ
สะพานใหม่ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ไปเราก็จะไป
กำลังจะไปกันแล้วนะคะ
สอง
จ้ะ
เราจะไป
ขึ้นรถ
รวบรวมกำลังรอพวกที่ไปขายขวดนะคะ แล้วก็เอาเงินมารวบรวมกัน ตอนนี้ พี่คะพี่คะร่วมบริจาคเงินสมทบทุนซื้ออาหารสุนัขไหมคะ
ใช่บาท2 บาทก็ได้ค่ะ
กำลังจะไปกันแล้วตอนนี้
พี่ขอบคุณมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถนะคะ
ขึ้นรถไปแล้วเหนื่อยมาก
เราจะไปบริจาคให้อาหารน้องหมา
ให้น้องหมาอิ่มท้องจะได้ไม่เป็นหมาบ้า เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก ร้อนร้อนมาก
กำลังจะไปให้อาหารน้องหมากันค่ะ เพื่อนนำหน้า
ให้กันสักเท่าไร ก็รู้ดี
ตอนนี้เราก็รับบริจาคกันที่มอกรุงเทพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รายได้ทั้งหมดที่รวบรวมมาแล้วก็เอามาซื้ออาหารหมาที่ร้านขายอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็พอซื้อเสร็จเราก็จะนำไปบริจาคให้กับบ้านแม่บัวที่เลี้ยงสุนัขไว้เป็นร้อยตัวเลย แล้วก็ขาดเงินทุนอาหารหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปช่วยเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปซื้อก่อนนะคะ
ค่ะ และนี่นะคะเราก็ได้นำเงินที่รวบรวมเก็บมาได้อะค่ะ มาซื้ออาหารหมา
ซื้ออาหารหมา ช่องมิกกี้ได้มา2 ถุง
ได้ 2 ถุงเนี่ยค่ะประมาณนี้เลย
หนักมากถุงละ20 โล
20 โลค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังรถไม่มีใส่ไม่ได้หลังรถเต็มนะคะตอนนี้กำลังเคลียร์ของ
เดี๋ยว นี่ค่ะ แล้วเราก็กำลังจะนำอาหารหมาค่ะ ไปบริจาคกับให้
แม่บัว
ป้าบัวค่ะ ตรงเป็นหมาจรจัดนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะก็คือสถานที่ที่เรากำลังจะนำอาหารมาให้หมาจรจัดนะคะ เนี่ยค่ะ พวกเราก็ มากับเพื่อนๆนะคะ เพื่อเตรียมมาให้อาหารน้องหมากันค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะไกลสุดไกลแสนไกล และฉันก็คงจะไปได้เพียงแค่ครึ่งทาง ในวันที่ฉันได้จับมือของเธอคราวนั้น ฉันเหมือนได้เห็นทางเดินสู่หัวใจ แต่จากตรงนี้ ใจ
มาอยู่บ้านป้าบัว
ไกล
เอาอาหารมาบริจาคให้ป้าบัว
กระโดดขึ้น
แล้วก็
เป็นรายได้
เงินที่เป็นรายได้ที่ได้มา
เป็นรายได้ที่ได้มาจากการขายขวดนะคะ ก็จำนวนเงินทั้งหมดก็ซื้อได้อาหารสุนัขได้2ถุง วันนี้ก็มาบริจาคป้าบัว มีหมาเต็มเลย ป้าบัวรู้สึกยังไงบ้างคะ
คะ
ป้าบัว
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจค่ะ ที่น้องมาเยี่ยมป้าป้าก็ดีใจอะค่ะ
แล้ว ปัจจุบันนะคะป้าบัวขาดแคลนอาหาร
ขาดแคลนค่ะตั้งแต่น้ำแห้งก็ไม่มีใครค่อยมาเยี่ยมป้าป้าก็ขาดทุกอย่าง
มีหมากี่ตัวคะ
เลยว่าอยากกันอยู่มันทั้งหมดมัน86ตัวค่ะ
86 ตัว
เฮ้ยไปลูกไปลงไป แมว30 กว่า
มีแมวด้วยและทุกตัวมีชื่อหมดไหมครับ
ค่ะ มีทางนี้มันมีทางนู้นมันมีแต่ป้าจำไม่ได้มันเยอะ
เยอะ
ค่ะก็
น่ารักเนาะ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งช่วยทำบุญนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ค่ะขอให้ไปโลดเลยนะคิดอะไรเรียนอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างเลยลูก
ให้ได้ 50 คะแนนเต็มเลยค่ะป้า
ขอให้หัวสมองปลอดโปร่งนะคะเวลาสอบ <laughs> ให้ได้ดีๆค่ะ
ชอบป้ามากเลยตัวเนี้ย เขาหรือป้ามากเลยอะ
ฟิวแล้วก็พวกอ่ะอันนี้เป็นโครงงานวิชากีอะไรอย่างเงี้ย
ป้าไอ้หัวหน้า
ฟิวเดี๋ยวเหอะ
ต้องลูก
ไอบิว
เอามือเข้าไป
สิ้นโครงการขวดแลกข้าวแล้ว โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา GE 114 พวกเรา Section 1161 นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ นักศึกษาบุคลากรอาจารย์ ในรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ สมาชิกทุกคนในกลุ่มของเรานะคะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกันทำงานโครงการขวดแลกข้าวสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็ผลบุญที่ได้รับมาก็ขอให้นำพาพวกเราไปสู่ความประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Everybody make noise right now. I Chuck. One beat, one vibe, one life, one love, one beat, one vibe, one life, one love, one beat, one vibe, one life, one love, one beat, one vibe, one life, one love. LOVE, one love, one love, LOVE, one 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 love. Let's go! Hey, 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 everybody make noise right now. Everybody make noise right now. Hey, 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 everybody make noise right now. Make noise right now.